ไข่เจียวหมูสับค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนทำไข่เจียวหมูสับฉบับเรานะคะ ทุกคนเราเริ่มตั้งกระทะเลยค่ะทุกคนแล้วก็เจียวกระเทียมเลยค่ะ ปริมาณตามชอบนะ ถ้าชอบมากๆก็เจียวเยอะๆนะคะ ทุกคนให้เหลืองกรอบแบบนี้ค่ะ ตักพักไว้นะคะ ทุกคนเราก็จะได้กระเทียมแบบนี้ค่ะ จากนั้นแล้วก็น้ำมันที่เหลือนะคะ แล้วก็มีกระเทียมด้วยนะคะ เราก็จะรวนหมูสับค่ะทุกคนวันนี้เราใช้หมูสับประมาณ 200 กรัมนะคะถึง 250 กรัม อันนี้ไม่ได้ตวงเท่าไหร่นะคะ กะด้วยสายตาค่ะทุกคน แต่ถ้าใครนะคะ ชอบน้อยกว่านี้ก็ใส่น้อยกว่านี้นะคะ ทุกคน แต่ว่าแนะนำว่าให้ใส่ปริมาณมากๆหน่อยนะคะ เพราะไข่เจียวหมูสับของเราจะไม่เป็นแผ่นนะคะ ทุกคน เราก็รวนหมูสับแบบนี้เลยค่ะ ให้สุกนะคะ แบบนี้เลย จากนั้นเราก็จะปรุงรสค่ะทุกคนเราปรุงรสด้วยน้ำมันหอยนะคะ ซีอิ๊วฝาเขียวนะคะ น้ำตาลทราย น้ำปลา ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็เติมสีสันนะคะ ด้วยซอสซีอิ๊วดำค่ะทุกคน ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ทุกคน แล้วก็ชิมรสดูนะคะ ว่าชอบรสไหน แต่เราบอกว่าต้องออกเค็มๆนัวๆนะคะ น้ำตาลนี่ใส่แค่พอตัดรสก็พอนะคะ ทุกคน ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ชิมรสดูตามชอบค่ะทุกคน แล้วเราก็เติมพริกไทยลงไปสักหน่อยนึงนะคะ แต่เราก็ไม่หน่อยละค่ะทุกคน เยอะอยู่พอสมควรค่ะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกทีนึงนะคะ ทุกคน ถึงเวลาของไข่ไก่แล้วค่ะ วันนี้เราใช้ไข่ไก่ 5 ฟองค่ะ ประมาณเบอร์ 2 นะคะ ปรุงรสด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวน้ำตาลนิดหน่อย แล้วก็น้ำปลานิดหน่อยค่ะ ให้มีรสชาตินะคะ ก็ตีนะคะ ให้พอแตกแบบนี้ค่ะทุกคน เมื่อเราตีได้ความต้องการเราแล้วนะคะ เราก็จะโรยนะคะ ไข่ไก่ลงไปในหมูปรุงรสของเราแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน หมูสับที่เราปรุงรสไว้ในกระทะ โรยไปให้ทั่วๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน แล้วเราก็จะใช้ตะหลิวนะคะ คนนะคะ เกลี่ยนะคะ ให้ไข่ไก่กับหมูนะคะ กระจายกันให้ทั่วๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้สุกไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน ถ้าน้ำมันน้อยเกินไปเราก็สามารถเติมน้ำมันลงไปได้นะคะ ทุกคน แล้วเราก็จะทอดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนจนไข่ของเรานะคะ สุกนะคะ กรอบตามที่ต้องการนะคะ แล้วก็จะกลับด้านนะคะ ให้อีกฝั่งหนึ่งสุกเหมือนกันค่ะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วไข่เจียวหมูสับของเราก็จะไม่เป็นชิ้นนะคะ ก็จะเป็นก้อนๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทอดไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนพลิกกลับด้านไปเรื่อยๆ ชอบกรอบชอบเกรียมนะคะ ชอบสีน้ำตาลนะคะ แบบไหนก็เอาตามที่ความต้องการของทุกคนเลยนะ ว่าชอบแบบไหนนะคะอาราก็จะชอบแบบให้เหลืองๆไม่ไหม้เกรียมๆหน่อยนะคะ ทุกคน เราก็จะทอดแล้วก็พลิกกลับด้านอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนตามความต้องการของเราเลยว่าเราชอบสุกมากสุกน้อยแค่ไหน เมื่อเราได้ความสุกที่ต้องการแล้วเราก็จะเติมกระเทียมเจียวของเราลงไป แล้วก็ผัดคลุกเคล้านะคะ ให้เข้ากับไข่เจียวหมูสับของเรานะคะ เราก็จะได้ไข่เจียวหมูสับฉบับเราแล้วค่ะทุกคนวันนี้เราต้องไปก่อนแล้วกันนะคะฝากทุกคนติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน